ทองดีนั่งบนเสื่อกลางทุ่งนาข้างๆ คือคุณหนูจันทร์ หญิงสาวสวยในชุดไทย กำลังป้อนข้าวเหนียวให้ทองดี
คุณหนูจันทร์ ข้าน้อยมิสมควรได้รับโอกาสอย่างนี้เลย
เรียกข้าว่าจันทร์ก็พอ อย่าเรียกคุณหนูให้อยู่ใยในที่โล่ง
หากบิดาของคุณหนูรู้ขึ้นมา ข้าถูกจับไปเฆี่ยนอย่างแน่แท้
ท่านพ่อไม่รู้หรอก ข้าแค่ชอบอยู่กับเจ้าสองคน มันเงียบดี
หากเจ้ายินดี เดี๋ยวข้าจะพาไปดูควายอาบน้ำ มันเย็นดีนัก
ฮ่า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  โอ้ นี่ก็ค่ำแล้ว ท่านพ่อไม่ให้ออกจากเรือนนาน ข้าต้องรีบกลับก่อน
อ้าว แล้วข้าจะได้พบเจ้าอีกเมื่อใด
พรุ่งนี้ ณ เมื่อย่ำบ่าย
เห็นเธอยิ้มเฟียหัวใจมันเหมือนจะวาย เสียงเธอพูดต่อปากมามันกล่อมใจว่าเลอละไป อยากจะกอดเธอไว้ไม่หายไปไหนไกล บอกเลยว่าเธอ
เฮ้ย เจ้าทุย เจ้าเป็นอะไรของเจ้าเนี่ย เฮ้ย
ลุง ลุง มานอนอะไรตรงนี้เนี่ยลุง
ข้ายังไม่ตายเนี่ย ข้าอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อะไรลุง มาเล่นคอสเพลย์อะไรแถวนี้เนี่ยลุง
อะ คอสเพลย์ คอสเพลย์อะไร ข้าแค่มาหาควาย เจ้ารู้จักเจ้าทุยไหม
ไม่รู้จัก ข้าไม่รู้จัก เจ้าทุยคือใคร ข้าไม่อยู่กับลุงด้วยแล้ว
อะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ พี่โอเคไหมเนี่ย เอ้ยนี่ 2568 แล้วนะ พี่ชื่ออะไรเนี่ย มาจากไหนเนี่ย
ข้าชื่อทองดี ข้าเป็นคนพระนคร มาจากปี 2000 กว่าๆ นี่ อะไรเนี่ย นี่มันคือเมืองอะไรเนี่ย
นั่นไงพี่ เมืองจราจรจำลองอะ ภาษาไทยนี่พี่ก็ยังอ่านไม่ออกอีกเหรอ
เอ้ย นั่นคืออะไรอ่ะ
เสื้อไงพี่ เขาก็ใส่กันทั้งนั้นแหละ สมัยเนี้ย ผมเห็นมีแต่พี่นี่แหละที่ถอดอยู่แบบเนี้ย ไม่ใช่ผมก็เขาก็ไม่กล้าทักพี่กันหรอก
โอ้ อันนี้มันต้องใส่ยังไง
ไม่มีเจ้าของพี่ๆก็ใส่ไปเถอะ ใส่อยู่แก้ผ้าเนี่ยไม่ผิดกฎหมายนะพี่
รอ
ทำอย่างนั้นหลุดมาจากยุคโบราณเนี่ย
เอาเฮ้ยดู ข้าดูเป็นไงบ้าง
เฮ้ยพี่ สมองกลับด้านไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย
มีอะไร อะไรข้าทำอะไรผิด
โอ้โหไม่ไหวเลยอ่ะเฮ้ยถอดถอดถอดพี่ผิดด้านเฮ้ย
อ๋อ มีด้านหน้าด้านหลังด้วยเหรอเนี่ย เสื้ออะไรเนี่ย
พี่นี่อย่างจะคนหลงยุคอ่ะ
มียาว
เร็วๆไปได้แล้วไป มีเรื่องต้องทำอีกเยอะเนี่ยนะผมไม่มาเจอพี่ผมมีเวลามากกว่านี้อีก
เราต้องไปไหนอะ
ตามมาเถอะน่า
เจ้าดูนั่นสิ บ้านหลังใหญ่อย่างนี้น่าจะมีไพ่ทาสเยอะมากเลย
ไพ่ทาสอะไรของพี่เนี่ยเขาเลิกไปตั้งแต่สมัยร.5แล้วเนี่ย
ฮะ
ผ่านมากี่ร้อยปีไม่รู้นะเรื่องไพ่ทาสเนี่ยติดละครโบราณหรือไงพี่
ใช่แล้วล่ะครับ การเลิกทาสในสมัยรัชกาลที่ 5 หรือพระบาทสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นหนึ่งในการปฏิรูปสำคัญที่ส่งผลให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ความทันสมัย และลดความเหลื่อมล้ำในสังคมอย่างค่อยเป็นค่อยไป เหตุผลในการเลิกทาสนะครับ เพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยเจริญเทียบเท่าอารยประเทศ เพื่อป้องกันการถูกต่างชาติแทรกแซงโดยอ้างอิงเรื่องสิทธิมนุษยชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม และให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้น แนวทางการเลิกทาส ไม่ใช้วิธีหักดิบหรือห้ามในทันที เพราะจะเกิดความขัดแย้งในสังคม เจ้าทรัพย์อาจจะไม่พอใจได้ เลยใช้วิธีค่อยเป็นค่อยไป ด้วยการตราพระราชบัญญัติให้เด็กที่เกิดจากทาสหลังปี 2417 ได้รับอิสรภาพทันที หรือเรียกว่าไพร่หลวง ผลของการปฏิรูป ทาสเริ่มมีสิทธิและเสรีภาพมากขึ้น สังคมไทยเริ่มเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบที่เสมอภาคมากขึ้น การเลิกทาสสมบูรณ์ในช่วงปี 2448 มีการยกเลิกทาสสถานภาพทาสโดยสมบูรณ์นะครับ ความสำเร็จ ไทยสามารถเลิกทาสได้โดยสันติโดยไม่มีการนองเลือด ได้รับการยอมรับจากประเทศตะวันตก ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาประเทศในสมัยใหม่
ตามผมมาก่อนมา
อ้าวพี่ พาใครมาด้วยเนี่ย
เฮ้อ พี่เจอไอ้บ้าเนี่ยพี่ว่าจะเอาไปส่งแถวโรงพักแถวเนี้ยพี่ก็มีธุระเหมือนกันอ่ะพี่เลยว่าจะเอาไอ้เนี่ยมาฝากไว้กับน้องจันก่อน
โอเคได้เลยจ้ะ
น้องก็ช่วยรับไว้หน่อยนะพี่ก็ต้องไปทำธุระของพี่แล้ว
ได้เลยได้เลยขึ้นมาสิ
ไปแล้ว เฮ้ยเอ็งอะ อยู่กับน้องเขาทำตัวดีๆนะเว้ยเขาไม่ได้ใจดีเหมือนพี่นะ
เจ้า หน้าคล้ายคุณหนูจันยิ่งนัก
จันคุณหนูจันอะไรฉันชื่อแค่จันจิรานะ ฉันเป็นไกด์ของที่นี่นี่ มีอะไรให้ช่วยไหม
ข้าคิดถึงเจ้ายิ่งนัก ถึงแม้เสียงจะเปลี่ยนไป แต่ใจข้ายังจำได้อยู่
ฮะ พี่เป็นอะไรหรือเปล่าหัวไปโดนอะไรมาหรือเปล่า
เปล่าหรอก
ฮะ
ข้าไม่เป็นอะไร
หากหัวใจ เธอเปลี่ยนไปแต่เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมดหัวใจ แม้วันเวลาจะพาสองเราให้มาเจอกันแต่เวลาก็พาเธอไปจากฉันเวลาทำร้ายทุกสิ่งทำร้ายทุกอย่าง
เจ้าเรียกสิ่งนี้ว่า TikTok เหรอ มันคือมนต์ดำหรืออะไรกันแน่เนี่ย
โอ้โหมันไม่ใช่พี่มนต์ดำอะไรมันคือแอปเอาไว้เต้นทำคลิปฮาๆตลกตลกอ่ะ
อ๋อ แล้วในยุคนี้ไม่มีใครมีทาสแล้วเหรอ
ถ้าเธออะไรไม่มีหรอกพี่เขายกเลิกไปตั้งแต่ร.5แล้ว โอ้ย
โลกนี้มันช่างรื่นรมย์ยิ่งนัก
โอ้ย พี่อยากดังไหมล่ะ เดี๋ยวพาไลฟ์สด คนดังพระนครเลย จัดให้แจ่ม
มันต้องทำไงบ้างอะ
ๆเออ เดี๋ยวผมพาเต้น
ได้
เอาเพลงนี้เลยเนี่ย เป็นไง
เฮ้ย
ได้นะ ไปตั้งกล้องเลย